มาดูเรื่องของราคาที่กระทบจากอากาศที่ร้อน ต้องบอกว่าตอนนี้
ทุกปีเลยเนาะ
ใช่เจอแบบนี้ทุกปีเลยก็ของขึ้นกันช่วงนี้เลยนะครับโดยจากสภาพอากาศที่ร้อนในช่วงของเมษายนทำให้ข้าวของที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน
ใช่ไหม ค่ะ
ปรับขึ้นราคาตามๆกัน ซึ่งเป็นไปตามกลไกตลาดในทุกๆ ปีนะครับ อย่างมะนาวครับมีการปรับขึ้นราคาตั้งแต่ต้นเดือนมีนาคมเป็นต้นมา ในขณะที่ประชาชนก็ยังคงมาหาซื้อมะนาวกันตามปกติ แต่ซื้อในปริมาณที่ลดน้อยลงครับ ด้านแม่ค้าขายมะนาวตลาดสดยะลาบอกว่าราคามะนาวแพงมากนะครับ ตอนนี้มะนาวแป้นจากเดิมเนี่ย 25-30 บาท ต่อกิโลกรัม ปรับเป็นกิโลกรัมละ 45 บาท โดยรับซื้อเนี่ยมาจากจังหวัดราชบุรี ถ้าเป็นมะนาวบ้านเดิมราคา 35-40 บาท ปรับเป็นกิโลกรัมละ 45-50 บาท ตามปกติในช่วงเดือนมีนาคมและเมษายนอากาศร้อน มะนาวก็จะขาดตลาดเป็นแบบนี้ทุกปีอยู่แล้วนะครับ ขณะที่ไข่ไก่ครับซึ่งได้มีการปรับขึ้นราคาฟองละ 20 ขอไปครับฟองละ 20 สตางค์หรือแผงละ 6 บาท ตั้งแต่ 17 เมษายนที่ผ่านมา จากสภาพอากาศที่ร้อนเหมือนกัน แม่ไก่ก็ออกไข่น้อยลง และก็อีกหลายปัจจัย โดยราคาเป็นไปตามกลไกตลาด ที่ตลาดสดยะลาพบว่าประชาชนก็ยังคงมาหาซื้อไข่ไก่กันตามปกติ โดยบางคนไม่ทราบว่าราคาไข่ไก่มีการปรับขึ้นแล้วครับ
ทางด้านร้านขายไข่ไก่ก็บอกว่าไข่ไก่เริ่มขึ้นราคาแล้วทุกเบอร์นะคะ บางแผงปรับขึ้น 3 บาท บางแผง 5 บาท ขึ้นกับราคาตามเบอร์นะคะ บางเบอร์ขายปลีกลูกละ 5 บาท บางลูก 4 บาท โดยปรับขึ้นตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ส่วนลูกค้าก็ยังคงมาซื้อตามปกติ แต่อย่างที่บอกว่าจะลดปริมาณการซื้อลงค่ะ